ข้าวกะว่าจะมาซื้อครีมอาบน้ำเฉยๆ แต่ดันมีเทศกาลดอกไม้พอดี ตอนนี้ข้าวอยู่ที่เมืองลานนะคะ Schwarzwald เขามีเทศกาลดอกไม้ทุกปีนะคะ ช่วง Herbst แล้วเรามาได้จังหวะพอดี ส่วนใหญ่คนที่เดินงานนี้นะคะ ก็จะมีอายุนิดหน่อย แล้วข้าวคืองงมากค่ะ เอาชิงช้าสวรรค์เข้ามาได้ยังไง มันใหญ่มากเลยนะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวก็แวะกินนิดหน่อย มันคือ Currywurst mit Pommes นะคะ ก็ไส้กรอกย่างนั่นแหละกับซอสผงกะหรี่ แล้วก็เฟรนช์ฟรายทอด อันนี้นะเจ็ดยูโรแพงไปไหม กินไปฟังเพลงไปนะคะ ก็เพลินดี พูดไม่ทันไรตัดมาถึงบ้านแล้วค่ะ กินต่อจ้ะ พี่สาวนี่เตรียมเรียบร้อยเลยซี่โครงย่างสูตรเด็ด ต้องกินคู่กับ Feldsalat นะคะ คือเข้ากันมากนางทำซอสอร่อยมาก แล้วแบบข้าวลองมาทำตามนะทำไม่ได้เหมือนนางทำ และทุกครั้งที่มาบ้านพี่สาวนะคะ ข้าวเสพติดมากอย่างหนึ่งก็คือเสพติดแมวนะ เวลามาบ้านพี่สาวทีไรต้องเติมแมวตลอด ถึงแม้ว่ายายบัฟฟี่จะไม่รักเราตอนไม่มีขนมก็ตาม